รู้ไหมทำไมน้ำตกถึงสวย รู้ไหมลูก ทำไมน้ำตกถึงสวย ก็เพราะมันเป็นน้ำตกไงครับพ่อ ไม่ใช่หรอกลูก สิ่งที่น้ำตกสวยน่ะ เพราะน้ำตกไม่ยอมเก็บน้ำไว้ใช้ในชั้นของตัวเองต่างหาก หมายความว่าไงครับพ่อ ลูกสังเกตไหมล่ะ ว่าเวลาน้ำตกตกลงมาจากชั้นหนึ่งแล้ว น้ำตกนั้นจะถูกส่งต่อลงไปอีกชั้นหนึ่งทันที เพราะวิธีนี้ที่น้ำตกไม่เห็นแก่ตัว แต่ยอมส่งน้ำที่ตกลงมาจากชั้นอื่นๆ แล้วส่งต่อกันไปเรื่อยๆ อย่างนี้น้ำตกถึงสวย และน้ำตกจึงยังคงเป็นน้ำตกที่มีเสน่ห์ไงล่ะ ข้อคิดจากเรื่องนี้ อย่าลืมนะลูก ถ้าลูกอยากให้ตัวเองเป็นคนที่น่ารัก ลูกควรจะเป็นอย่างน้ำตก หากมีสิ่งดีๆ ตกมาถึงตัวลูก อย่าเก็บสิ่งดีๆ นั้นไว้คนเดียว ลูกต้องเรียนรู้ที่จะแบ่งปันออกไปให้มากที่สุด มีก็แต่คนที่ให้ออกไปเท่านั้นแหละลูก จึงจะเป็นคนที่ได้รับอย่างแท้จริง ขอบคุณครับ